สบายดีสบายดีบ่จะสุขุสุคนจ้ะพี่น้องจ้ะสบายดีตอนบ่ายเนาะ หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้ว ลงมายาวต่อ พระเอกจอยสลอกำลังไถนาบ่อ่อย พี่น้องมันบ่แม่นคนละไห้เด้อันเป็นไห้เดียวกันแต่ว่าไถสองโซนเนาะเขาสิเอิ้นเป็นงานสองงานพอมันไห้ใหญ่ก็เลยว่าไถเป็นงาน ดำทีละข้าง มันสิไถควบเดียวกันบ่ได้เพราะว่ามันบ่แม่นรถไถใหญ่ กำลังคาดหน้าอันนี้ พ่อปู่ ปู่เฒ่าเพิ่นไถเมื่อวานนี่ คาดไปหลายมื้อดำอันคาดไปหลายมื้อสองสามมื้อยังดำได้เพอดินมันอ่อนถ้าเป็นอยู่บ้านชาวลอยมันเป็นดินทรายดำยาก ได้ สู้ๆเด้อ <laughs> หัว <laughs> หนังเรื่องเก่าพี่น้องยังบ่จบดำนาแรงจ้ามาเด้อมาดำนาซอยซอยซอยร้อยเด้อ หนังเรื่องเก่า อี พี สองจ้าดำนาแรง โพดโพนะให้ใหญ่ เขาก็งามให้นี่ปลาหลายหลายปูสลอยดำวานนี่ แต่ว่าเขาไทยเขาคาดนี่มันบ่ตายป่าลูกหวก บ่ตายแต่ก็เหงามันก็ยังคืนคือเก่า พู เบิ่งน้ำยุ่ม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 ยุบอยู่พู พี่น้องนั่นคือป่าเด้อันยุ่มยุ่มยุ่มยุบนะ เมื่อยอยู่ฮะ <laughs> การให้กำลังใจกันคือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดพี่น้องจ้า มันก็แม่นความจริงเลยเนาะเฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยหรือว่ามีคนที่เฮาฮักให้กำลังใจ มันก็ มีแฮงมีกำลังใจสู้ เดี๋ยวดำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็แล้ว พอเป็นนาให้ใหญ่ถ้ามันแล้วไปทีละไห้มันก็วืบวืบวืบไปเพื่อ อืมป่าเต้นดงแดงดงแดงอยู่ เมื่อยบ่เฮ้ย
บ่เมื่อยปานใด เห็นหน้าเมียแล้วก็เซาเมื่อยแล้ว
อืม
ตอนแรกเมื่อยแฮง
ให้พ่อไปเปลี่ยน พอมันหน้าให้ใหญ่แล้วมันดินล่มมันย่างยาก สลอยไปเปลี่ยนบาทหนึ่ง ขาดซอยบาทหนึ่ง อ่ะเราให้น้ำ
เห็นเมียไปเปลี่ยนเลยอัน เห็นเมียไปเปลี่ยนแล้วเซาเมื่อยเลยบัดเว้ย
เอากินน้ำจะมีแห้ง เห็นหน้าก็บ่มีแห้งเท่ากินน้ำดอก มันแดดเนาะ มันอ้าวมันฝนบ่ตกนี่
แดดแฮง
ฝั่งไทยก็เป็นคือกันอยู่บ่พี่น้องพอมันอ้าวเนาะ
ฝั่งไทยก็สิคือกันบ่
แม่สลอยโทรมาว่า บ่มากะย่าว่าซั่น ก้ากะเบิดน้ำกะเบิด เบิดแต่สลอยจากมือ
เขา อืม
มันคิดฮอด
เที่ยวบ้าน
คิดฮอดข้าวหอมคิดฮอดบ้านแน่เมื่อก็สิเมื่อมื้อเดียวมื้อเช้าก็สิมาคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง
เพิ่นบ่เคยอั่น
เพราะว่าขึ้นแต่ดำ
เพิ่นก็คิดฮอดนะเพิ่นบ่เคยมาแบบนี้
มัน โอ้ยมันใกล้ๆนึงเนาะ เมื่อเฮาก็ขึ้นแต่ดำหน้าแล้วตอนค่ำมื้อเช้าก็มาคือเก่า
แม่น
ถ้าบ่เป็นมื้อเช้าก็ตอนเที่ยงพุ่นละ เพราะว่าสลอยสิให้เขาเจ้ามาโลกาไว้ให้อีกมื้ออื่น
แม่น
เฮาดำไปเรื่อยๆยังว่าใครเนาะ
แม่น
ซีรีส์ภาคสองซีรีส์อันเรื่องเก่าพี่น้องดำหน้าแรง คือเก่าคือเดิม
พระเอก พระเอกคือไถนาบ่ เออ
มันแข็งได้คู่กลางนะ
แข็ง เฮ็ดแบบนี้ก่อนก่อนก่อนสิไถภูกลางก็คือแบบเราก็อั่นเอาคาดตรงกลางอะไถผ่ากลางซะก่อนค่อยเอาเอาเอาล้อมันเหยียบทีหลัง มันจั่งสิอ่อนแหน่ พอให้มันกวาดให้มันให้มันกวาดออกด้านข้างก่อนนำเด้
มันคู่กลางมันคือ มันหยาลายมันเป็นเครือคันนาเนาะ
แม่น
แล้วเขาดำเลื่อมกันเลยพวกไทยต้องเฮ็ดสองอัน
แม่น
เพื่อสิขาดแล้วเพราะน้ำไทยใหญ่ดินมันลมยางหยา
แม่นไร่นี้ไร่ใหญ่ ครับ
มันจ้างเขาเจ้ามาโลกได้คนหนึ่ง ประมาณได้อยู่ร้อยเนาะ
ประมาณร้อย
แต่ว่ากะยังลายอยู่ ดำมาขึ้นค่ำเอา
แม่น
เขาลงประมาณสองโมงเนาะ
ประมาณสองโมง
สองโมงกว่าเพราะว่าเพื่อให้กินข้าวยังแล้วแล้วก็บ่ายกว่าเกือบสองแล้ว
เพื่อ เพื่อเฮ็ดกินข้าวแล้วก็บ่ายโมงเพื่อกินข้าวกินน้ำแล้วก็พอดีสองโมง
ฮอด
เราขึ้นก็เกือบเที่ยงเนาะเราขึ้นก็เกือบเที่ยงเกือบสิบสองโมง
จะเชื่อสิบสองโมง
จนสิฮอดสิบสองโมง
ได้มีแห้งได้กินต้มไก่
แซ่บอยู่ต้มไก่
แซ่บ
<laughs> มื้อแลงมื้อนี่สิไปอันหอมข้าวหอมบ่
หอมคอมเมนต์ก่อน
<laughs>
เจ้าจะคอมเมนต์ตอนนี้
เหม็นแรงแล้วตอนนี้ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเบิด
ตัด ทรงอะไรหรือทรงยังก็ ทรงยังก็ทรงผม
<coughs> เปิดข้างลองทรงสูง
คือสาวลอยอ้วนก็แต่ก็บ่อ้วนแต่มัน หน้ามันไข่ หน้าเบ่ง
แม่นอยู่
<laughs> หน้าเบ่งแต่บ่ได้แต่ก็รู้สึกบางเทื่อก็คืออ้วนขึ้นอยู่
รู้สึกติ
หน้ามันบี้นะเห็นบ่
แม่นอยู่เดะ
แต่สลอยนุ่งเครื่องใส่เอสแต่ยังนุ่งเครื่องใส่เอสอยู่น้ำหนักสลอยประมาณนั้น สี่สิบแปดสี่สิบเก้า
สี่สิบแปด สี่สิบเก้าประมาณ
ช่วงอัน หลังจากผูกแขนน้ำหนักสลอยสี่สิบเจ็ดโล อัน หน้ามันก็สิเหี่ยวเหี่ยวเนาะ
<laughs>
<laughs>
สี่สิบเจ็ดบ่แม่นห้าสิบแล้วบ่นี่
ประมาณสี่สิบเก้า
<laughs>
ปอสลอยเป็นคนตุยง่าย
เมื่อนี่
เจ้าเด้ เจ้าได้ท่านาแรม
ตุ้ย ตุ้ยยาก
เพิ่นเป็นคนช่วงนี้เนาะคนสูง ร้อย
ร้อยเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบกับร้อยห้าสิบหก
เก้าร้อยห้าสิบหก อ๋อ ร้อยเจ็ดสิบร้อยห้าสิบหก
พ่อสู้สู้
<laughs>
<laughs>
ผู้อั่นให้กำลังใจบ่
หลายคนว่าอันพ่อบ่ออยคือคนใจดีแม่นคนทรงเดียวกันกับบ่ออย
แม่นสิสไตล์แบบ
สไตล์เดียวกัน
สไตล์แบบใจเย็นเย็นแบบบ่ค่อยเว้าถ้าแบบมี
ถ้าลุยคือลุย
ถ้าลุยก็คือแบบเบิดแล้ว <laughs> สุด ส่ำใดส่ำหนึ่งก็ยิ้ม มีหยังก็ยิ้ม <laughs> ยิ้มเก็บกด
เห็นบ่
<laughs> ยิ้มยิ้มอย่างเดียว เป็นคนแบบใจเย็นแหน่
ดำแล้วดำไปแล้วเสียเท่าไหร่แฮง
<laughs> ลูกชาวนาเนาะก็ต้องดำเป็นธรรมดาแหละ
อืม โอ้ยจังหน่อยก็แล้ว
ลูกชาวนาบ่ได้ย้านดำนะ
เนาะพี่น้อง ลุยอย่างเดียวยอด
<laughs>
เอาไปเลยสองโป้
สองโต แล้วก็เดี๋ยวขอขอใน
<laughs> เด้
เอฟ ซี เป็นสามหมดเนาะ
ขอกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะพี่น้อง
<laughs>
เด้ขาชิแล้วแล้วปะ
ฮะ
ลงดำมานี่
ยังแหละฝั่งนั้นมันยังโนนอยู่เดะ
เอาดำทางนี้ค่ะ
ให้เพิ่นเด้มันยังยังยังบ่นะยังขาดบ่อันนั้นยังบ่แหลกเบิด
ดำถา
ให้เพิ่นขาดไว้มัน
ดำพี่น้องจ้า มาเด้อมาดับหน้าแรงเด้อพี่น้องจ้า หน้าเพนมันงามมันดำห่างเนาะมันแตกโก
แม่นดำต้องดำห่าง
ดำหน้าก็สิเฮ็ดแบบนี้ก็จับออกมา เฮาก็สิใจ
อะไร โอ้ย
เกือบหัวด่วน เจ้าสิยืนเป็นกำลังใจให้ข่อยบ่
โอ้ยให้กำลังใจเมียแล้วนะ
ฮะ แม่นบ่
โอ้ย มีไผดีกว่านี้อีกแล้วยืนให้กำลังใจ <laughs> ยืนให้กำลังใจ กี้นี่เมียให้กำลังใจอั่นคาดหน้า
พ่อนะคนกล้าสิไปดำช่องอ่ะ
แม่น
ดำนัดก้นนัดหัวกัน
แม่น อีพ่อกำลังยุ่ง อยู่เลาะอยู่ ก็จะดำนาไว้เนาะ
<laughs> ช่วยกันคาดสามคน
แม่น
พี่น้องจ้า บางคนน่ะชาวข้าเจ้ามั่วนะข้าเจ้าดำข้าเจ้าที่เข้านั่นนี่ เข้านั่นนี่นะเฮ็ดให้ถอกแขนเขานี่ดำ
บ่ ค่อยลอยค่อยก็
พอมันหล่นได้มันด้านนะเฮ็ดให้ถอกเขานี่มันดำ
ค่อยก็เมื่อยค่อยก็เฒ่าจังซั่นละ ค่อยค่อยบ่เห็นดำศอกข่อยเพอข่อยดำอยู่แล้วเด้ <laughs> เราคือดำนาไวแท้เนาะ
โอ้
ว้าดำไวขนาดมาโถ เมียไผวะคือดำไวแท้เนาะ
ว่ายอกเจ้ายอกคนแห่งดำได้
ว้าโถ โอ้ธรรมดาเด้เนาะ สมว่าร้านแม่เฒ่าอำมาลา ดำนาไวอีหลี <laughs>
ยอกขนาด ทำแล้ว
ค่ำละ
โอ้คือเสียงกระหันเนาะค่ะ
ยังเด้นี่ยังบ่นอนนี่เด้
มันเลี้ยวได้อยู่
มันเลี้ยวได้อยู่
มันทำเนี่ย
แม่นอยู่ โอ้ คาดก็คาดผู้ดำก็ดำฟ้าวพอมันค่ำแล้ว มันได้แล้วก็ดำไปก่อน เปลี่ยนกันคาดสามคน สามพ่อลูก
พอได้ห้ามนึ่งไหน
ฮะ
พอได้ห้ามนึ่งหาจะเมื่อยนะ
บ่ สาวร้อยเพิ่นก็คาดซอยมันสามี รอบหนึ่งพุ่นนะ เห็นเมื่อย
จะอ้อนหาอีพ่ออันนี้ มันอ่อนพี่น้องเอ้ยดำม้วนม้วน
เฮ้ยเมื่อยอยู่บ่ เงยหน้าขึ้นมาดู
มีกำลังใจที่ดีกะโอเค ถ้าเป็นหน้าสาวร้อยนะ มันดำมันแข็งแก่มดินทรายมันดำม้วนพอดำอยู่ เนาะ
แม่น
ลงมาดำแล้วแบบนี้เนาะ ดำหน้าแรงพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าเมื่อนี้เราก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศโดยเพียงเท่านี้เนาะพบกันคลิปหน้าเลยจ้าพี่น้องไปแล้วสบายด
สบายดีี